ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถผู้บริหารเนี่ยเขาชอบใช้กัน ก็เพราะว่ามันให้ความสะดวกสบายมาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ภายในจะเป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้า ทีวีสไลด์ขึ้นลงได้ กระจกกั้นกลางไฟเบอร์กลาสขึ้นลงได้ จะทำงานในรถทานข้าวในรถก็ยังได้เลยนะครับ รถคันนี้อำนวยความสะดวกให้กับคุณไปทุกที่เลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ายังมีที่พักเท้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะถึงจะตามสภาพแต่ก็ไม่มีที่ฉีกขาดนะครับ เลื่อนกระจกกั้นกลางขึ้นให้ความเป็นส่วนตัวมากเลยนะครับ เครื่องดีเซล สองพันสอง เลขไมล์แสนเจ็ดถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์เตือนครบหมดเลยนะครับ ผมไปรับรถที่บ้านท่านเองกับมือเลยนะฮะ ขากลับเนี่ยผมได้ test แล้ว test อีกนะฮะ เพื่อดูจุดบกพร่องนะฮะ ก็จะเจอมีลูกปืนหลังด้านซ้ายนะครับ จะมีเสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เอส ไอ เอส เตือนนะครับ ผมก็ได้สอบถามท่านดูนะฮะ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยได้ไปเปลี่ยนโช้คหลังเป็นโช้คสปริงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับ แต่ไฟที่โชว์ต้องไปลบคอมออกก่อนนะครับ ยางทั้งสี่เส้นท่านเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถบ้านฝากขาย ถ้าคุณกดติดตามช่องนี้ คุณจะไม่พลาดการรายงานรถบ้านจากผมทุกคลิปเลยนะครับ ด้านหลังท่านไปถอยชนกระถางดอกไม้มานะครับ อันนี้เก็บงานได้นะครับ ไม่กี่บาทนะครับ สีรอบคันก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรมากมายนะครับ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามแล้วก็วิดีโอคอลกับเราได้เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับ รถที่เรารีวิวจะต้องนำมาจอดที่โชว์รูมเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เราตรวจสอบตามมาตรฐานก่อนนะครับ เราเจอจุดบกพร่องตรงไหน เราก็จะชี้บอกเป็นจุดๆไปนะครับนี่ฮะกระจังหน้าก็จะมีสีลอกหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เก็บงานได้หมดเลยนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ ฝากระโปรงนะฮะสะเก็ดหินเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ นิดหน่อยนะฮะโครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ ไม่ได้มีชนหนักมานะฮะซอกแก้มซ้ายขวา ซุ้มหน้าหลังนะครับกาวตามขอบประตูยังเดิมๆอยู่นะครับ ถ้ารถมีชนมาเม็ดอาร์ก็จะหายไปนะฮะช่างเขาจะโป๊สีทับไปเลยนะครับ นะฮะตามพวกขอบประตูนะฮะเม็ดอาร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับรถตู้เนี่ยเวลาชนมาเนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับรถที่เอามาฝากถ้าจะไปไวผมขออย่างเดียวรถต้องเดิมนะครับอย่าไปแต่งอย่าไปทำสีอะไรมานะฮะรถคุณจะไปไวมากเลยนะครับและสามารถตั้งราคาโดยเจ้าของตั้งเองนะฮะอย่างคันนี้เจ้าของรถตั้งไว้ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาก็ต่อรองกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับเราเป็นเพียงสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับโดยเราจะตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานให้นะครับเบนซ์วีโต้คันนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าห้า นะครับรถรุ่นนี้เริ่มผลิตเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะแต่ว่าในเล่มเนี่ยจดปี สองพันสิบ ขนส่งน่าจะตีพิมพ์ผิดนะครับออกใหม่ที่ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับจำนวนที่นั่งรถคันนี้นั่งได้อยู่ แปด คนนะครับอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมกดเครื่องหมายบวกหรือว่ากดติดตามแล้วเข้าไปดูในช่องวิดีโอโปรไฟล์ช่องนี้ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เครื่อง สี่ สูบ ส่งกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ ระยะทางที่ใช้ถึงปัจจุบัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เศษๆอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ภาษีต่อปีเนี่ยแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ กุญแจ สอง ดอกครบหมดเลย คุณหารถรุ่นไหนอยู่สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าเรามีเราก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ คันต่อไปจะเป็นรถใคร กดติดตามรับชมไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ